ปัญหาเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นปัญหาของ3องค์กรหลักๆนิติบัญญัติบริหารตุลาการเขาก็มีคณะกรรมการเนี่ยตุลาการรัฐธรรมนูญนั่นนะครับเพื่อจะเอาปัญหามาชี้แล้วก็ตีความแล้วก็ดำเนินการไปตามที่ตีความกันพอมีศาลรัฐธรรมนูญก็ให้มาชี้ขาดเหมือนเดิมมันคือกฎหมายขาดรัฐธรรมนูญหรือไม่กับไปชี้อำนาจขององค์กรต่างๆไปแล้วต่างวุ่นวายไปหมดคุณสมบัติอะไรต่างๆมันก็เลยเละตุ้มเป๊ะแล้วพอไม่ได้ทำอย่างตรงไปตรงมาทำกันแบบเรียกว่าที่ผมมันมีการบิดเบือนกฎหมายพอสมควรมันก็เลยไม่มีใครเชื่อถืออะไรอีกผมคิดว่าอะไรที่ทำไปแล้วมันวุ่นวายมันเยินเยอะซับซ้อนทำให้มันง่ายแบบเดิมดีกว่าแล้วมูลอเมริกาก็อยู่มา200ปีก็ไม่ได้เห็นมันจะระดับก็อยู่เข้ามาได้แล้วก็เป็นชาติมหาอำนาจได้ไอ้เรานี่แก้แล้วแก้อีกฉีกแล้วฉีกอีกแล้วก็ยิ่งมันก็ยิ่งเจ๊งยิ่งจมลงไปที่มันกันแน่ๆคือกันประเทศจากการก้าวไปข้างหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญมันฉุดประเทศให้ถอยหลังต่างหากกต.นี่ใหญ่มากเลยเป็นใครมาจากไหนกลุ่มเขาหมดอันนั้นผิดอันนี้ถูกอันนี้ชี้อย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นมันก็วุ่นวายไปหมดพอมีศาลรัฐธรรมนูญอีกคือแต่ก่อนเขาเป็นคณะตุลาการรัฐธรรมนูญเขามองว่าปัญหาเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นปัญหาของ3องค์กรหลักๆนิติบัญญัติบริหารตุลาการ